สวัสดีครับ ทักทายเพื่อนๆพี่ๆยามเช้านะ วันนี้ผมจะมาซ่อมขากล้อง ขากล้องมันหักอ่ะ เนี่ยหักออกมา หักกบมันอยู่อย่างนี้ มันหลุดจากตัวนี้ลงมา มันหักเนี่ย ปกติมันอยู่แบบนี้นะ หักออกมา เนี่ยจะมองเห็นมันไม่รู้แดด แดดก็ส่องจัง อาจจะมองไม่เห็นนะ เนี่ยหัก เดี๋ยวผมจะมาซ่อม ผมบากตัวนี้เรียบร้อยแล้ว บากตัวนี้ อ้าวลืมแนะนำตัว สวัสดีครับ อยู่กับผมนะ หนุ่มเอ็มเมืองโอ่ง ลืมแนะนำตัว <laughs> เนี่ย เดี๋ยวผมจะถอดออก ถอด ตรงนี้มองไม่ค่อยจะเห็นใช่ไหม พี่น้องจะเห็นไหม เนี่ยเดี๋ยวผมจะถอดออก ถอดเหล็กประกบสองอันนี้ออกจะเอาจะมาประกบเป็นแผ่นเดียวกัน นะ เนี่ยเหล็กสองอันเนี้ย จะประกบออกเอาออก มันแสงย้อนแสงหรือไง เดี๋ยวผมจะมาเอาออก ถอดออก ตรงนี้ ผมจะเจาะ เอาสว่านเจาะ เจาะรูเลยเนี่ย จะเอาน็อตจับ เออ ดัดแปลงเองนะ ขากล้องนี้ก็เป็นของพี่นเรศส่งมาให้ คือผมมาดัดแปลงเอาอะ ซื้อหัวตัวนี้มา สั่งให้ สั่งให้พี่นเรศสั่งหัวตัวเนี้ย แต่มันก็มาพร้อมขาแหละ แต่ขามันไม่แข็งแรง ของมันไม่แพงอะนะ คือผมก็เลยเอาแต่หัวนี้มา เอาหัวนี้มาใช้ ถอดมาดัดแปลง ติดกับขากล้องของพี่นเรศ เพราะที่พี่นเรศเขาให้มามันเป็นแม่เหล็กดูดเนี่ย ผมกลัวมันจะหลุดไง กลัวมันจะไม่แข็งแรง ผมก็เลยเปลี่ยนมาเป็นแบบนี้ แบบนี้เพราะว่าแบบนี้มันรัดดีกว่า มันรัดโทรศัพท์แน่นกว่า เราเหวี่ยงไปไหนมันก็ไม่ต้องกลัวหลุดใช่ปะ ก็เลยดัดแปลงเอา พอดีมันหัก ไอ้ที่หักก็น่ากลัวจะผม น่าจะผมนอนทับ ไม่แน่ใจ ผมก็ไม่แน่ใจนะ ผมว่าผมน่าจะไปนอนทับมันนะ เพราะว่าเมื่อวานผมไปทับมันอยู่ ว่าคือมันผมเกร็งหลังไม่อยู่ไงเวลานอนอ่ะ พออะไรอยู่ข้างหลังก็จะทับไปเลย แต่ผมก็เกร็งๆแล้วนะ ยั้งลงไปผมก็เกร็งหลบอ่ะ เกร็งหลังหลบ ทีนี้นะกลัวมันจะแตกอยู่นานแล้วอ่ะ ร้าวอยู่อย่างเงี้ย เพราะว่าใช้น็อตรัดอยู่ ดัดแปลงเอานะ ผมก็ดัดแปลงเอา เดี๋ยวมาทำใหม่ เดี๋ยวเจาะน็อต เนี่ย เครื่องมือพร้อมแล้วแหละ เตรียมสวงสว่านพร้อม เนี่ย ตั้งอย่างนี้แล้วกัน ตั้ง ตั้ง เนี่ยนะ ผมจะเจาะรูเนี้ย เจาะตรงเนี้ย ไม่รู้จะเห็นป่ะ นี่นี่ เจาะเนี้ย เจาะรูลงไป เครื่องมือนอนหงายท้องพร้อมแล้วนะ เตรียมไว้เรียบร้อยแล้วว่าจะทำ นะ เดี๋ยวผมเจาะ เจาะเอา เป็น นักเกียรติ เนี่ยเออเนี่ย ผมเจาะตรงเนี้ยเนี่ย เอาสว่านเจาะตรงนี้ลงไปให้ทะลุ ให้ทะลุลงไปข้างล่างเลยเนี่ยให้ทะลุลงออกมานี่เลย แล้วผมจะเอาน็อตจับข้างล่างนี้เลยยึด นะ ก็จะออกมาประมาณนี้ อ่ะ เดี๋ยวผมไปเจาะก่อนแล้วกัน นะ ผมเจาะดอกสว่านก่อน แล้วเดี๋ยวผมก็จะถอดตัวนี้ด้วย ถอดตัวนี้ออกเอา ค้อนทุบเหล็กสองอันนี้ให้ประกบให้เสมอกันก่อน นะ แล้วเดี๋ยวมาดูกัน อ่ะเสร็จแล้ว ขุดเจาะ เห็นไหมเห็นรูไหม เจาะเรียบร้อยแล้วเนี่ย เดี๋ยวผมจะเอาน็อตร้อย นะ น็อตตัวนี้ แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง ปึ๊บ เจาะเรียบร้อย เนี่ยร้อยจับกระขาเนี่ย นะ แย่ลงไป น็อตโผล่เห็นปะ เห็นปะน็อตโผล่เดี๋ยวขันน็อตจับข้างล่างเลยเอาแหวนรองนะ เนี่ยก็ลักษณะประมาณเนี้ย ก็ แผ่นเหล็กสองอัน เนี่ยแผ่นเหล็กสองอันเดี๋ยวมา ใส่นี่ไง แผ่นเหล็กสองอันเนี่ยใส่ตรงเนี้ย เนี่ย รองไว้ร้อยรู ลักษณะประมาณนี้แต่ผมจะใส่สองแผ่นนะผมไม่ใส่แผ่นเดียวคือแผ่นเดียวมันอาจจะอ่อน นะ จับใส่สองอันเลย เนี่ย แล้วเนี่ยแล้วเอาหัวเนี้ยไปจับใส่กับขากล้องตรงนี้ เนี่ย เนี่ย มาลองใส่ให้ดู โหมันต้องหมุน รูผมเจาะไว้พอดีไง มันต้องหมุนเกลียวเข้าไปมันเป็นเกลียวเนี่ย ผมเจาะไว้พอดีไง เจาะไว้พอดีเนี่ยมันก็ยืดจะอยู่ลักษณะเนี้ยเลขสองอันประกบ วางลงไปเนี้ยเพราะตรงนี้ผมบากเรียบร้อยแล้วเนี่ยเนี่ย นะ เนี่ยจะวางตรงเนี้ย แล้วเดี๋ยวก็เอา น็อตตัวเนี้ย ใส่รูลงไปให้มันทะลุใช่ป่ะ เนี่ยล็อกอยู่อย่างนี้เลยฮะ ล็อกก็เป็นเหล็กเป็นเหล็กก็จะอยู่ลักษณะนี้ เนี่ย โผล่มาแล้วตรงนี้ก็เดี๋ยวจับ ตัวขากล้อง นะ ก็จะลักษณะประมาณเนี้ย เนี่ยแล้วเดี๋ยวขันน็อตเอาแหวนรองข้างล่างนี้เลย เดี๋ยวน็อตจะยาวเดี๋ยวผมจะหาอะไรรองมันตื้นขึ้นมาหน่อยหนึ่ง มันจะได้ไม่สูงไปมันน็อตมันจะได้โผล่ข้างล่างไม่ไม่เยอะไปไง ไม่งั้นเดี๋ยวก็หาแหวนรองก็ได้ แหวนรองนี้ไปมันจะได้แข็งแรงอีกหน่อย เดี๋ยวดูเอาน็อตเอาน็อตรองก็ได้นะ หาน็อตอะไรรอง ข้างในมันจะได้สูง หัวน็อตมันจะได้โผล่น้อยหน่อยหนึ่ง จะได้แข็งแรง เนี่ยก็จะประมาณนี้แหละ นะ คือ อุปกรณ์เครื่องมือมันมี ผมก็ซื้อๆไว้เนี่ย ทำได้ก็ทำเล่นแบบ คือเราไม่ต้องไปซื้อหาใหม่ไง ของอันไหนที่เราแก้ไขใช้ได้ เราก็ทำไป นะไม่ยาก พอทำได้ครับ เนี่ยเดี๋ยวผมก็ เดี๋ยวมันจะมาออกมาลักษณะนี้ขากล้องเดี๋ยวผมจับน็อตแล้วหนึ่งก็จะอยู่อย่างเงี้ย น่าจะชนเปล่า ไม่ชนนะ ชนหรือเปล่าไม่รู้ แต่ต้องลองให้ให้มันเลยขึ้นมาหน่อย จะเลยได้เปล่าไม่รู้ จะชนหัวตัวนี้เปล่าถ้าชนก็ไม่เป็นไรเดี๋ยวเบี่ยงเอา นิดหน่อย ถ้าอยู่ลักษณะนี้ก็ดีสูงขึ้นมาหน่อยหนึ่ง นั่งบนนั่งบนในนี่เลย เดี๋ยวลองหาน็อตเปลี่ยนดูไม่เป็นไร ว่าน็อตมีแต่น็อตเบอร์ปงเบอร์แปดใส่ก็ได้ นะ ก็จะประมาณนี้ เดี๋ยวผมประกอบแล้วกันแล้วเดี๋ยวค่อยมาดู ว่าขากล้องผมจะสำเร็จไหม นะ ว่าจะใช้งานได้ไหม จะมีไลฟ์สดไหม <laughs> จะได้ไลฟ์สดหรือเปล่า อ่ะเดี๋ยวมาดูกันเดี๋ยวผมประกอบกันนะ
ทางลอยขึ้นมาแล้ว
เสร็จแล้วครับพี่น้อง ขากล้องผม ประกอบเสร็จแล้วนะ ก็ลักษณะจะประมาณนี้
เอามากั้นฝนเนี่ยตรงนั้นนะ
เสร็จแล้วผมประกอบต่อน็อตเนี่ยใส่น็อตเรียบร้อยนะ
เนี่ยตรงเนี้ยนะ
ขันน็อตแน่นแล้วแข็งแรง รอบนี้ถ้าหัก
เก็บตังค์แล้วเปลี่ยนคานคานเหล็กแล้ว
ก็จะหักตรงนี้ ถ้ามันจะหัก ผมว่าน่าไม่หักหรอกเพราะว่ามันมีตัวนี้ล็อกอยู่
ไม่รู้มือมันจะอยู่เปล่า
ตัวหันกล้องคว่ำหน้าขึ้นหน้าลงนะ เนี่ย
มือนึงจะอยู่เปล่า
ใช้ได้แล้ว ใช้ได้แล้วขากล้องผม
ค่าจ้างอ่ะมันหนักค่าจ้าง
เสร็จเรียบร้อยแปลงเอานะ ทำเอง
ทำเองมันไหวเนี่ย
ไม่ต้อง ไม่ต้อง ไม่ต้องไม่ต้องไปหาซื้อที่ไหน
ก็มีไอ้ชาติ
<laughs> ดัดแปลงเอาเนี่ยเพราะว่ามันพอทำได้ไง
เสาก็ต้องเปลี่ยน
อาจจะมองไม่ค่อยเห็นนะ
เสานั่นหมดแล้วนะพูดเนี่ยร่นลงมาอีกแล้ว
เนี่ย เนี่ย ลักษณะนี้ อันนั้นลำโพงบลูทูธผม
อยู่เปล่า
ติดกาวไว้ <laughs> เดี๋ยวเอาให้ดูแป๊บนะ ลักษณะหน้าตาลำโพงบลูทูธก็จะเป็นแบบนี้ <laughs> นะ เดี๋ยวผมจะลงคลิปให้ดูนะลำโพงบลูทูธ แต่นี่ขากล้องเสร็จเรียบร้อย ใช้งานได้ เนี่ยนะ ถ้าเรามีเครื่องมือ เราก็ดัดแปลงเอา เนี่ยใส่เหล็กสองแผ่นประกบติดกันเลย ทีแรกเมื่อกี้ผมว่าจะใส่แผ่นเดียวแล้วมันงกเงกงกเงกมันอ่อนไง หาเหล็กไม่ได้ไม่มี ก็เอาเหล็กสองอันเนี่ยประกบกันแล้วก็ขันน็อตมา น็อตเบอร์แปด เบอร์หก อันนี้เบอร์สิบ จับยึดตรงนี้เลยเจาะรูเนี่ย อาจจะเห็นน็อตนะเห็นไหม เห็นน็อตไหมเนี่ย เห็นไหม เห็นไหม เจาะทะลุลงมาเลย แล้วก็เอาน็อตจับข้างล่าง จับยึดกับตัวนี้ไว้ ขาเหล็กนี้ไว้ นะ ก็จะประมาณนี้ คือดัดแปลงเอาอะ เราดัดแปลงเอา ก็ใช้งานได้นะ โอเค ผมมีขากล้องไลฟ์สดแล้ว <laughs> ไม่ต้อง ไม่ต้อง ไม่ต้องซื้อแล้ว ไม่ต้องซื้อใหม่แล้ว ใช้งานได้ แจ๋ว เดี๋ยวขันให้แน่นอีกหน่อย หัวตรงนี้ ก็แน่นแล้วนะ ผมว่าน่าจะแน่นแล้วนะ แน่นแล้วแหละ โอเค ใช้ได้ ไม่ต้องซื้อ ไม่ต้องหา ดัดแปลงทำเอาซ่อมเอา ก็แน่นนะ ผมว่าแน่นแล้วนะ นะ ลองตั้งดู โอ้ ไม่มีกระดิก แน่นอึก ใช้งานได้ แจ๋ว ใช้ได้เรียบร้อย ก็ ผมขอจบคลิปแค่นี้แล้วกัน เดี๋ยวผมว่าผมจะออกไปข้างนอกก่อน ก็ขอบคุณทุกคนนะครับ ที่เข้ามาดูคลิปผม ขอบคุณที่เข้ามาคอมเมนต์ แล้วเจอกันใหม่ คลิปหน้านะครับ ว่าผมจะทำอะไรให้ดูอีก จะมีอะไรมาลงช่อง ขอบคุณทุกคนที่มาติดตามดูนะครับ ผมขอจบคลิปไว้แค่นี้แล้วกันนะครับ ครับ สวัสดีครับ